ตอนนี้มาเดินป่านะครับผมมาเดินป่าตอนกลางคืน แล้วก็จะมาเจอแห้มใต้นะครับผม นี่ครับ แห้มใต้ก็เป็น
Is it nighttime?
งูเขียวหางไหม้ชนิดหนึ่งนะครับผม เอ่ออยู่ในบริเวณป่าเขาหินปูนนะครับ มี มีพิษนะครับ เป็นงูตระกูลไวเปอร์นะครับ อันนี้เรียกว่าพิษอ่อนอันตราย นะครับ แห้มใต้ นี่สวยงามครับผม แห้มใต้หรือว่าหางแห้มใต้นะครับ
ก็ดี
สวยมากครับ
You never know where there might be a snake, eh? Yeah. I mean, they could be anywhere, eh? But they, they probably run up. Well, no, they're not even running. How would you even know?
โอเค นะครับผมดูแห้มนะครับ เดี๋ยวก็เดินกันต่อ
What,
นะครับเผื่อเจออะไรอีกนะฮะ